มาครับและในส่วนของรถเก๋ง Eco Car นะครับเราก็มีนะครับสำหรับมิราจนะครับตัวล่าสุดเลยนะครับเป็น Dynamic Shield นะครับแบบตัวนี้นะครับราคาแค่ 360,000นะครับป้ายแดงนี่อยู่ 500,000 กว่า นะครับตัวนี้นะมานะครับสำหรับมิราจคันนี้นะครับก็จะเป็น GLS นะครับตัวนี้ 355,000 บาทนะครับตัวนี้ นะดูสปอร์ตนะครับประหยัดน้ำมันตัวนี้แอททาร์ นะครับแอททาร์ขาย 340,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้นะถูกมากๆนะครับคันนี้ผ่อนถูกๆเลยนะครับ แล้วในส่วนของรถนะครับพวกนี้นะครับที่จอดอยู่เช็ครอส่งมอบนะครับผมออกรถที่อาระยะยนตรกิจนะครับออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับรับรถไม่ให้ได้สักบาทเดียวนะครับลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับพกมาแค่บัตรประชาชน1ใบนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะครับทำสัญญาฟรีทั่วไทยส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับรถเก๋งนะครับเอาไปเลยขับฟรีอีก3เดือนนะครับส่วนรถกระบะนะครับทุกคันแถมวัว1ตัวมูลค่า 20,000 บาทนะครับแอดมินไฟแถมฟรีอีกประกันภัย1ปีนะครับลูกค้าที่เป็นอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านนะครับรับราชการพ่อค้าแม่ขายนะครับทุกอย่างนะครับออกง่ายออกได้ทุกอาชีพจริงๆครับท้าพิสูจน์นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวครับที่อาระยะยนตรกิจทั้ง 23 สาขานะครับมีรถให้เลือกกว่า 600 คันบวกๆแอดมินไฟจัดให้นะครับจบทุกเงื่อนไขแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถยนต์มือ 2 ไปใช้งานนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับหรือติดต่อที่แอดมินไฟได้เลยนะครับ0876459505 เบอร์นี้ที่เดียวที่เดิมที่อาระยะยนตรกิจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ